สิบบน งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ จะเอาสูตรเดียวหรือสองสูตร แต่ถ้าสองสูตร เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์ว่า สูตรละห้าตัวก็สิบตัวพอดี ที่จริงสองสูตรเนี่ยถ้ามัน ชนกันนะมันก็จะเหลือน้อยตัวลงนะ แต่เอาสูตรเดียวดีกว่าครับแก้ปัญหา สำหรับคนที่ ไม่อยากเห็นเลขเยอะๆ แต่ถ้าสูตรเดียวถ้ามันผิดมันก็ผิดไปเลยนะครับ แต่ถ้าสองสูตรนี่เผื่อตัวรองด้วย โอเคครับ อยากได้แบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ นี่คือเด่นสิบบน งวดวันที่ งวดที่หนึ่งนะครับสามสี่ห้าหกสองนี่ หวยออก ห้าสามศูนย์นะ ห้าสามศูนย์ เนี่ยครับมีสถิติย้อนหลังให้ดูว่า เลขสามตัวหน้าเป็นหนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ เลข สามตัวหน้าสามตัวหลังมีครบ ให้ดูเป็นสถิติ แต่ดูจริงๆก็คือดูแค่นี้ครับสิบบนนี่สามออกห้าสามศูนย์ งวดที่สอง ออกสี่ห้าสามหลักสิบคือห้า ถูกต้องครับ งวดที่สามออกเจ็ดแปดสองหลักสิบ ห้าหกเจ็ดแปดสี่ครับหลักสิบคือแปด ถูกต้อง วันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ สิบบนออกสี่เจ็ดแปด นี่ งวดที่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ออกแปดหนึ่งสอง มาหนึ่ง งวดที่หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หก ออกศูนย์สอง หลักสิบคือศูนย์ งวดที่เจ็ดห้าหกเจ็ดแปดสี่ ออกสี่สี่หก สี่หลักสิบนะครับ สี่หลักสิบ งวดที่แปดสองสามสี่ห้าหนึ่ง ออกเก้าห้าหนึ่ง หลักสิบคือห้า งวดที่เก้า ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า เนี่ยครับออกเก้าเก้าศูนย์ งวดที่สิบแปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ออกศูนย์เก้าเจ็ดนะ นี่เก้าหลักสิบถูกต้องครับ สิบเอ็ด ห้าหกเจ็ดแปดสี่ออกเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดหลักสิบ นี่คือสูตรปักหลักสิบบน สำหรับคนที่อยากถูก ตรงตรง ไม่ต้องไปกลับ วันที่สิบสอง สองสามสี่ห้าหนึ่ง ออกห้าสี่สี่ สี่หลักสิบถูกต้อง สิบสาม สี่ห้าหกเจ็ดสาม ออกเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดหลักสิบถูกต้องครับ วันที่สิบสี่ สี่ห้าหกเจ็ดสามหลักสิบคือหก ออกศูนย์หกสามนี่ สิบคือหก วันที่สิบห้า หกเจ็ดแปดเก้าห้า ออกสามเก้าห้า เก้าหลักสิบถูกต้อง วันที่สิบหก เก้าศูนย์หนึ่งสองแปด ออกหกศูนย์สาม ศูนย์หลักสิบนะ สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า หลักสิบก็สองนะออกหกสองหก วันที่สิบแปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หก ออกสี่แปดหนึ่ง มาแปด แปดหลักสิบ สิบเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์หก ออกห้าเก้าแปด เก้าหลักสิบ ยี่สิบแปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ออกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหลักสิบ ถูกต้องครับงวดที่ยี่สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งสองสามเก้า ออกหกเก้าศูนย์ มาเก้าถูกต้องครับงวดที่ยี่สิบสอง ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า หลักสิบ ออกห้าเก้าสามหลักสิบเก้าถูกต้อง ยี่สิบสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์หก ออกห้าศูนย์สี่ หลักสิบคือศูนย์ ถูกต้อง ยี่สิบสี่ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า ออกห้าศูนย์สาม ศูนย์หลักสิบ ยี่สิบห้าครับศูนย์หนึ่งสองสามเก้าอ่า ตัวเดียวกัน ออกตัวไหนเอ่ย หลักสิบบนนะครับ งวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด อ่าสำหรับใครที่จะเข้าห้อง วี ไอ พี รายปีนะครับ <coughs> อาจารย์มีเลขเด็ดมาให้ดูไม่ต้องคิด หลักสิบมหัศจรรย์เขาหมดแล้วได้ศูนย์ได้สามนะครับ ออกห้าศูนย์สามนะ ล่างนี่ก็ชนแปด ออกแปดเก้า ล่างจุดนี้ก็ชนแปดนะ นี่คือหลักพันรางวัลที่หนึ่งครับ ออกสี่สามสี่หลักพันมีสี่ ครับหลักพันสี่ หลักหมื่นนี่ให้สามตัวเดียว รางวัลที่หนึ่งออกสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม หลักหมื่นคือตัวนี้ครับสามนี่ ตรงเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ อาจารย์ให้เฉพาะรายปีนะครับ รายรายเดือนก็สมัครใต้คลิปวิดีโอไปเลยนะครับ นี่หลักแสนก็ให้สี่นะครับ สี่กับสองนะ หลักแสนสี่กับสอง ออกสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม นี่ครับนี่เด่นสิบหน่วยบนงวดนี้ มาแล้วชนตัวไหน ติดตามดูได้ครับ นี่แต้มล่างนี่เจ็ดแต้มนะ วันนี้เป็นกี่แต้มเอ่ยจะเลื่อนไหมจะอยู่ที่เดิมไหมทั้งหมดมันสามร้อยหนึ่งงวดแล้วนะครับ นี่แต้มรวยด่วนแต้มสิบหน่วยบนนะ งวดที่แล้วก็สามเก้า วันนี้จะอยู่ที่เดิมหรือจะเลื่อน ไปนะครับไปดูการวิเคราะห์ของอาจารย์กันนะครับ นี่ล่างงวดแล้วเก้าตัวเดียวงวดนี้จะเป็นตัวไหนเอ่ย จะมาต่อหรือไม่นะครับน่าลุ้น น่าลุ้นมากด้วยนะ เอาละครับ add ไลน์มาที่นี่ ครับ แคปหน้าจอ add ไลน์ไว้เลยนะครับ ชี้แนะชี้นำไม่ได้ครับเดี๋ยวโดน โดน เอ ไอ จับยึด ช่องอีก โอเคนี่คือหลักสิบบนงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับ ทุกข้อมูลมีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่แนวทางนะครับ คือสูตรแม่นๆเลย คือสูตร ที่จะต้องรู้ที่จะต้องดู ไม่ดู อด ได้ของดี โอเคขอให้โชคดีครับติดตามไว้เลย